Justin Bieber.
คุณผู้ชมครับเล้งเย็นตาโฟลูกชิ้นปลาครับผม มากับอาร์ตกับพีทครับวันนี้ก็ ผมไม่หิวเท่าไหร่ครับเลยสั่ง อะไรนะ เกี๊ยวไข่
เกี๊ยวไข่เกี๊ยวไข่ น้ำจิ้มเปรี้ยวใส่
กูว่ามันเดี๋ยวมึงถ่ายให้กูดิ เกี๊ยวไข่เนาะ
กูว่ามันอิ่มกว่าเย็นตาโฟถ้วยหนึ่ง
เหรอ เผ็ดไหม โคตรกรอบเลย คำใหญ่มาก ไม้10 บาท ไม้มี3ลูกสั่งมา3ไม้ คำโคตรใหญ่เลย น้ำจิ้มไงเปรี้ยวๆอะเปรี้ยว
เปรี้ยว เกี๊ยวเปื่อยๆกับน้ำจิ้มเปรี้ยวๆ
เกี๊ยวไปเปิดน้ำจิ้มเปรี้ยวๆ พอได้อ๋อมีดนตรีสดให้ฟังนะมี
ก็นะ
น้ำเป้สีน้ำ มองไม่เห็น
ไกลเกิน
เป็นไก่เปรี้ยวนะ
นี่ของมึงมายัง พี่สั่งอะไรนะเย็นตาโฟเดี๋ยวรอพี่สั่งเย็นตาโฟนะ
โต้รุ่ง
เป็นไง
ต้องปรุง
ชิมหน่อยดิ
ก็เออสิวะ
ชิมถ่ายหน่อย รายการกูถ่ายกันเองเนี่ย ปรุงนิดหน่อย
รสชาติที่กูชอบคือเค็มเผ็ด
เราเรื่อง
อันนี้มันคืออะไรวะกูชอบมากเลยอันเนี้ย
เค็มสัส เผือกทอด
ใช่ไหม
คีบมาดู
จะให้กล้อง
เอาถูหน้ากล้องเลยบอก
ไหนไหมคะไหนหลากหลายเบอร์นะคะ
นะโอ้โทษ
ไม่เป็นไรครับเล่นไม่เป็นครับ
ไหนหลากหลายเบอร์นะคะ
รางวัลนะฮะ
รางวัลใหญ่จ้านะคะ
ขอบคุณครับ
โดน
กิน ทำไมไม่หิวกันวะ
ครับ ลองปรุงไหม ลองปรุงน้ำจิ้ม
เออความคิดดีว่ะใส่ถั่ว แต่พริกนี่กูไม่แนะนำนะ
เอาเลยสักคำดิ
ทำเป็นเรื่องตลกเนี่ย
ปรุงน้ำจิ้ม
ไม่
เฮ้ย เฮ้ย
มันเปรี้ยวอยู่แล้วเนี่ยต้องใส่น้ำตาล มึงก็ ตรงขอบ
ขอแดกชิ้นหนึ่งแล้วมึงจะทำอะไรมึงก็ทำ
ปรุงตรงขอบมัน
เหี้ยอะไรเนี่ย
พริกขึ้นหูเลย เอา อันนี้ใส่น้ำตาลเพิ่มใช่ไหมนี่
เออ ขาดหวานเนี่ย
เหมือนน้ำจิ้มปอเปี๊ยะเลย
เนี่ยตรงเนี้ยน้ำจิ้มปอเปี๊ยะเลย เออว่ะ
หน้าตาเหมือนน้ำจิ้มแหนมเนืองมากกว่า
ของตรง
Justin Bieber.